เนี่ยเหรอคะกระท่อมลุงคำตัน
ค่ะ
ลุงคำตัน
ค่ะ
ลุงคำตัน
แล้วทราบได้ยังไงว่าลักษณะกระท่อมเนี่ยจะต้องออกมาเป็นแบบนี้คะ
เพราะว่าลักษณะกระท่อมนี่เมื่อครั้งที่ยังมีสหายที่อยู่ในป่าเนี่ยเขาจะให้ข้อมูลค่ะว่าลักษณะกระท่อมที่อยู่สมัยก่อนนี้จะเป็นแบบนี้ก็ทางโครงการหลวงก็มีการจำลองกระท่อมแบบนี้ในลักษณะนั้นขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ในบริเวณนี้จะมีหลายมีทั้งหมดสามกระท่อมที่ทำไว้เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นกระท่อมที่พักของบุคคลสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะอย่าง
นอกจากลุงคำตันแล้วมีใครอีกคะ
ก็มีกระท่อมลุงชัดแล้วก็ค่ะลุงไฟค่ะที่แต่งเพลง
อืม ค่ะ
เดือนเพ็ญอัศนีพลจันทร์ข้างในนี้ก็จะเป็นที่พักนะคะของลุงคำตันด้านห้องด้านในจะเป็นห้องนอน
มีด้านในกับด้านนอกนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ข้างในจะเป็นห้องนอนค่ะก็จะทำเป็นแคร่ยกพื้นขึ้นมาง่ายๆ
อันนี้คือเตียงนอนหรือเปล่าคะ
ค่ะ
นะคะอยู่ง่าย
ก็เป็นส่วนนี้ก็นอน
ค่ะเป็นพื้นที่นอนแล้วก็นอกจากนั้นทางด้านหลังนี้ก็จะมีโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ
เขาข้างหลังนี้นะคะพี่ อืม
อ๋อค่ะ
สำหรับเขียนหนังสือก็ทำง่ายๆเหมือนกันเป็นวัสดุในท้องถิ่นที่มีอยู่
อันนี้ก็คือกระท่อมลุงไฟ
กระท่อมลุงไฟ
ลุงไฟ
ก็ข้างในเอ่อก็
ก็จะคล้ายๆกันนะคะจะเป็นที่พักแบบง่ายๆมีห้องนอน
ค่ะ นี่ก็คือกระท่อมลุงชัดนะคะลุงชัด
กระท่อมลุงชัด
ค่ะ
นี่ตอนนั้นบทบาทคืออะไรคะเป็นอะไร
ลุง ค่ะลุงชาตินี่ก็ชื่อคือมิตรสมานันท์ท่านเป็น เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ลองเข้าไปดูไหมไป
อ่าเลยค่ะ
มันมืดมากด้วย ใจหายใจคว่ำหมดเลย
เข้าไปดูไหมคะ
บ้านเขาบ้าน
ค่ะ
เข้าไปดูไหม
เขาไม่มีโอกาสไปขน
ตอนนี้งูตกใจไปแล้วล่ะ
หลบอยู่ เอ๊ะปกติจะไม่มีหน้าต่างมีอะไรกันเหรอคะ
ไม่มีค่ะเพื่อรปภระบบรักษาความปลอดภัยด้วย ค่ะเพราะว่าข้างฝาแบบนี้มันมีอากาศถ่ายเทได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะมันไม่ไม่ต้องมีหน้าต่าง
ตรงนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นอุโมงค์เหรอคะ
อุโมงค์หลบภัย
เป็นของจริงดั้งเดิมเลยป่ะคะ
นะคะ เป็นของจริงดั้งเดิมค่ะแล้วก็เป็นอุโมงค์ที่ขุดโดยฝีมือมนุษย์
อ๋อค่ะ
ค่ะสำหรับหลบภัยทางอากาศแล้วก็ภัยภาคพื้นดินด้วยค่ะ
ก็คือทุกคนก็คือจะมาหลบในนี้
หลบภัยในนี้
ลึกไหมคะ
สามารถจุคนได้เท่าไหร่คะเวลาหลบภัยเนี่ย
โอ้คิดว่าที่มีอยู่ทั้งหมดในนี้ก็เข้ามาได้เพราะว่าอุโมงค์นี่จะยาวแล้วก็ไปทะลุออกอีกทางหนึ่ง
อันนี้เป็นห้องหรือเปล่าคะ
จะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ทำไมมีทางแยกอะคะตรงนี้
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยในกรณีที่ชุลมุนวุ่นวายมันก็จำเป็นที่จะต้องมีทางเข้าทางออกหลายทางไม่งั้นก็จะแออัดยัดเยียดกันมากเกินไป ฮ่า
ออกมาแล้ว อืม อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปที่ไหนกันต่อคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูโรงครัวค่ะ
อ๋อบอกเป็นตาว่าเข้าใจเลยเนาะ
ข้างบนนี่ที่เป็นรูๆก็คือที่ตั้งของหม้อหม้อที่จะปิดสนิทเลยครับหม้อกองร้อยแล้วสอดฟืนข้างล่างแล้วก็ปิด
ค่ะ
ค่ะ
ไฟก็จะโหมหุงหาอาหารตรงนี้แต่ควันเนี่ยก็จะมาออกด้านปลาย มันก็จะมีร่องเหมือนร่องปล่องควันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เอาเศษไม้มาวางวางแล้วเอาใบไม้มากลบเอาดินกลบควันนี่ก็จะค่อยๆจางหายเข้าไปในดิน
อ๋อ
ซึมเข้าไปเองอย่างนี้เหรอคะ
อ๋อ
ครับก็จะไม่ขึ้นข้างบน
อื
อ๋อ
ม คือเขาเขาก็ต้องแบบระแวดระวังไม่ให้แบบว่าใครเห็นในเรื่องของอ๋อใช่มีการลาดตระเวน
สมมติลาดตระเวนอยู่ข้างบน มองเห็นว่า
เดี๋ยวแสงเดี๋ยวควันเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
โอ้วันนี้ก็เลยได้รู้เลยที่มาของเจ็ดศูนย์แปดคืออะไร
ค่ะแล้วก็ได้ย้อนอดีตนะคะในเหตุการณ์ในสมัยนั้นนะคะว่าเป็นยังไงว่าใครแต่ละคนเอ่อได้เอ่ออยู่ในลักษณะไหนเนาะอืม
อืม ใช่ค่ะต้องขอบคุณพี่ไก่มากเลยนะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
พี่
อืม
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราสามคนจะไปที่ไหนกันต่อดีคะ
ไปสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริภูพยัคฆ์ครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการที่จะฟื้นฟูและอนุรักษ์พื้นป่าภูพยัคฆ์ที่ถูกบุกรุกปลูกฝิ่นจึงได้ก่อเกิดเป็นสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริภูพยัคฆ์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยส่งเสริมการปลูกข้าวผักไร้สารพิษตลอดจนการแปรรูปหม่อนและกาแฟนะคะเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ราษฎรในพื้นที่ด้วยล่ะค่ะ
พี่มดเหนื่อยจังเลยค่ะร้อยกว่าลูก
เอานี่เลยเรียกความสดชื่นกับน้ำหม่อน
น้ำหม่อนอะไรคะพี่น้ำผึ้ง
น้ำหม่อน
อ๋อ
น้ำลูกหม่อนไง
มัลเบอรี่
yes
อ๋อถ้าดื่มแล้วมันจะเป็นยังไงคะพี่น้ำผึ้ง
อ้าวก็สดชื่นไง
นั่น
อ๋อ
fresh
อ๋อเห็นไหม
energy
อ๋อ
โอ้ยพี่น้ำผึ้งคะสดชื่นขึ้นมาแบบนี้นี่นะคราวนี้จะให้ไปบุกป่าฝ่าดงลงห้วยที่ไหนบอกเลยนะคะขอแบบ extreme สุดๆเลยนะคะ
โอ้โห จัดให้ครับเดี๋ยวจะจัดให้เป็นแบบ
อืม
the best เลยไปล่องแก่งสามวันสองคืนโอเค
สองวันสองคืน
ใช่
งั้นเดี๋ยวไปนอนก่อนนะ
เฮ้ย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 เอา นี่เอาว่าจะวางบานาน่าไปจ้ะน้องไปนอนกินไปกลางคืนนี้ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียกไม่เป็นไรค่ะกินเอง
เช้านี้นะคะ เรามุ่งหน้าสู่บ้านศพมางอำเภอบ่อเกลือ แน่นอนค่ะ ว่าเราคึกคักกันเป็นพิเศษ เพราะจะได้ล่องแก่งน้ำว้า ที่ว่ากันว่าเป็นที่สุดของการผจญภัยแห่งสายน้ำค่ะ
ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วค่ะชาวคณะของเรา
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรารอคุณหนุ่มใช่ไหมคะ
ครับผม
คุณหนุ่มสวัสดีค่ะนี่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ชาวคณะแล้วนะคะ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวจะนะค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดีเป็นทางการ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
นะฮะยินดีต้อนรับสู่น้ำว้าที่เราเห็นเป็นน้ำว้าตอนกลาง
นี่นะคะ
ค่ะ
อ่าใช่ไหมทีนี้อุปกรณ์อันดับแรกคือหมวกไม้พายชูชีพ
ค่ะ
ทีนี้เรามาเรียนรู้วิธีการนั่งเรือนะครับ
ค่ะ
ว่าเรือยางไม่ใช่ว่านั่งตรงไหนก็ได้บางทีจะมีการนั่งแล้วก็ล็อกขาที่ถูกต้องเพราะเวลาเรือกระแทกหินชนหินใช่ไหมฮะเราจะได้ไม่ตกเรือเรือยางจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับนะฮะในท้ายนั่งโน้นด้านขวากับด้านซ้ายนะครับสมมุติว่าเรานั่งด้านซ้ายนะครับนั่งลักษณะนี้นะครับนั่งลงไปนะครับขาด้านนอกพับเข้ามาขาด้านในล็อกไว้ นะครับเพื่ออะไรเพื่อว่าเวลาสมมติเรือกระแทกหินสมมติเราจับเชือกไม่ทันใช่ไหมเราเอนตัวนะฮะตอนนี้เราจะไม่ตกเลย
โอเค
หลังจากเตรียมความพร้อมภาคทฤษฎีกันแล้ว ก็มาถึงภาคปฏิบัติ ที่เราจะได้ท้าทายเกาะแก่งต่างๆบนลำน้ำว้า ที่ได้รับการขนานนามว่าสายน้ำร้อยแก่ง ซึ่งเส้นทางของวันแรกก็คือศพมางแก่งศพห้วยพึงค่ะ
ถึงแล้ว
เนี่ยที่พักเรานะคะ เห็นไหมคะ เห็นหลังคาไหมเนี่ย ตรงเนี้ย
ไป
เป็นไงบ้างครับ
โอ้สนุก
ขนมจ้ะ
สนุกแบบ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ไหวแล้วตอนนี้
พี่เขาแก่งมากเลยค่ะนี่ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรกค่ะ
เป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะ
ตื่นเต้นไหมกลัวบ้างไหมมีช่วงวินาทีที่ตัวเองกลัวบ้างไหมในวันนี้
ไม่กลัว
แบบเวลาตอนถึงตอนแก่งเสือเต้นเป็นยังไง
ลำ ปลอดภัยมันก็สบายใจ
เออแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะเออใจสู้นี่นี่ใจสู้
ใจสู้ ใจ มือสะอาดใจ นี
อาหารมื้อ่ค่ำมื้อแรกนะคะของการมาแคมป์ของเราเนาะ
นึกว่าออกมาต่างประเทศนะคะพี่พึ่งเป็นสปาเกตตี้
โอ้นี่ดูสปาเกตตี้นะเนี่ยอันนี้สปาเกตตี้อะไร
ใช่แล้ว ไก่
ไก่เหรออ๋อ
อืมพูดแล้วก็เช็ดมุมปากนิดนึงเพราะแอบชิมอร่อยใช่ไหม
แอบชิมมาแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เอ๊ เยี่ยมเลยค่ะ
เป็นไงครับวันนี้ล่องแก่งสนุกไหม
โอ้กำลังแลกเปลี่ยนประสบการณ์แต่ละลำกันอยู่เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
บางท่านก็บอกว่าเพิ่งครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ อืม
อืมนะฮะก็วันนี้เราล่องอย่างที่บอกกันเนาะยี่สิบกิโลนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้อย่างที่บอกการวอร์มนะฮะส่วนพรุ่งนี้นี่สนุกละเป็นการถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนการแข่งขันอ่าพรุ่งนี้ก็สนุกพายเรือสนุกสนาน
อืม อืม
ค่ะต้องถามสมาชิกกันหน่อยค่ะว่าสมาชิกเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างคะวันพรุ่งนี้เนี่ยพร้อม
ใช่ไหมช่วยกันดู อ่าฮะ
พร้อมไหมคะ
ไหมพร้อมค่ะ นะคะ
นี่แล้ววันนี้เนี่ยเราหมดเวลาสำหรับวันนี้ละ
ใช่ค่ะแต่ว่านะคะวันนี้ของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นนะคะสำหรับการล่องแก่งที่น้ำว้าแต่
อืม อืม
สัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะได้รู้ละค่ะว่าลำน้ำว้าเนี่ยนะคะกับการล่องแก่งนี้มันขนาดไหนต้องติดตามชมให้ได้นะคะแต่ก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะคะเราต้องฉลองด้วยกล้วยน้ำว้ากันสักหน่อยค่ะ
อืม อ๋ออีกแล้วจะกินกล้วยหอมทอง
มาแล้ ว ฮะ เนี่ยแหละกล้วยน้ำว้า
อ่ะชนกล้วย
จนกล้วยอ่ะ
เต้น กินเลยค่ะ